I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 모두 다 날 사랑해. 나는 beautiful girl.
สวัสดีค่ะจิ๊บเองค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะ วันนี้มาทำ how to อะไรค่ะ วันนี้อยากจะมาทำ how to เกี่ยวกับทรงผมค่ะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเมื่อวานไปช้อปปิ้งกับจุ๊บมาที่ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ แล้วเราก็ได้สิ่งนี้มาค่ะ เป็นตัวช่วยทำบันนั่นเองนะคะ มันจะเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะมีติดป้ายมาแบบนี้ ตัวนี้ราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น อืม เก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นเอง ก็ในในในตัวเขาจะขายตรงไหนเขาจะขายตรงที่จ่ายเงินนะคะเขาจะมีวางๆไว้เงี้ยมีให้เลือกหลายสีเลยที่จิ๊บเลือกในจิ๊บเลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มมาเพราะว่าผมจิ๊บสีเข้มนิดนึงนะคะ แต่ไม่ถึงดำเขามีให้เลือกสีบลอนด์เลยสีขาวๆน้ำตาลอ่อนสำหรับคนผมอ่อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลเข้มแล้วก็สีดำนะคะ ที่เลือกเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมาก เก้าสิบเก้า บาท แล้วเพลินอยากได้อยู่พอดีเลยไม่ได้คิดว่าจะไปหาที่อื่น แล้วก็มีสีให้เลือกสำหรับผมแต่ละคนเยอะ ก็เลยเลือกที่จะซื้อตัวนี้มา แต่ว่าคุยดูดีๆนะ บางอันมันแบบราคาไว้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทจิ๊บก็ไม่รู้ว่าความแตกต่างเป็นยังไงแต่แต่ว่าตอนที่จะไปจับดูกับจุ๊บสองสองคนเนี่ยก็รู้สึกว่าเออ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า บาทก็รู้สึกว่าเหมือนกันก็เลยซื้อตัวนี้มา เก้าสิบเก้า บาท ลองดูราคากันก่อนนะจ๊ะทุกคนว่าเออตัวไหนเป็นยังไงแล้วแต่ชอบแล้วกันเนอะก็โอเคทำยังไง ทำง่ายมากค่ะ อุปกรณ์ก็คือมีแค่ไอ้ตัวเนี้ยแหละนะแล้วก็กิ๊บดำค่ะ กิ๊บดำสักสองสามตัวไว้จับเผื่อเผื่อผมเราเนี่ยเออแบบไม่อยู่ทรงนะคะ แล้วก็ หนังยาง จิ๊บใช้หนังยางรัดของนะคะเพราะว่ามันจะเกาะผมดีนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบกลัวว่ามันจะดึงผมก็ใช้หนังยางปกติก็ได้ แล้วก็มีกิ๊บสวยงามหนึ่งตัว โอเค มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไว้ลองดูกันเลยดีกว่านะ โอเคทำง่ายๆไม่ต้องใช้หวีเลยนะคะ เพราะว่าจิ๊บจะชอบเป็นพวกแบบ messy bun นิดนึงนะ เพราะว่าถ้ามันเอ่อ เรียบร้อยมากอ่ะ มันจะดูแปลกๆ จะไม่ชอบมันจะเหมือนโดนัทมากเกินไปนะคะจิ๊บก็เลยคิดว่าเออยุ่งๆนิดนึงมันจะดูแบบเซอร์นิดนึงนะคะ ระดับของ bun ก็แล้วแต่เราชอบ ถ้าผมเรายาวมากเราเอาขึ้นมาสูงหน่อยก็ได้ แต่ว่าจิ๊บชอบให้อยู่ประมาณข้างหลังนิดนึงนะคะเราก็บางคนเขาก็จะอยู่ท้ายทอย แต่ว่าแล้วแต่จะเวลาจิ๊บทำอยู่ท้ายทอยเดี๋ยวจะรู้สึกว่าเออแบบเป็นมวยยายอ่ะ มวยแก่ชอบโดนว่าอยู่เรื่อยเลยก็เลยเออโอเคเอาสูงนิดนึงโอเคแล้วก็รวบผมกันเลยเนาะง่ายมาก ค่ะ ไม่ต้องเรียบร้อยมากนะคะ เก็บให้พอ ยุ่งๆนะคะ เอามือใสๆขึ้นไปอย่างนี้แหละ โอเคแล้วก็ รัดหนังยางเลยค่ะด้วยหนังยางธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ รัดเลย สัก สองทบก็พอนะคะให้พออยู่แล้วก็ดึงเอานะคะเสร็จแล้วทำยังไงต่อเอาตัวบันเนี้ยค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ โอเคใส่เข้าไปเสร็จแล้ว ดึงขึ้นค่ะเห็นไหมเอ่ย ดึงขึ้นให้ที่ปลายนะคะพอให้เหลือปลายอยู่นิดหน่อยประมาณนี้นะคะเอาปลายเก็บเข้าไปในบันค่ะยัดกลับเข้าไปนิดนึง นะแล้วทำยังไงบิดค่ะง่ายมาก เนี่ย บิดมันลงมาเนี่ยนะ ค่อยๆบิดเลย บิดลงมา โอเค นี่ เสร็จแล้วง่ายไหมทุกคนง่ายมากจริงการที่เรามีบันตัวนี้มันจะช่วยทำให้บันเราง่ายแบบทำง่ายจริงเราก็ค่อยๆใช้มือนะคะดัน แบบดึงให้มันปิดตัว อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กิ๊บดำ นะเก็บ ส่วนที่คิดว่าเออมันไม่น่าจะอยู่นะแล้วก็ยัดเข้าไปนิดนึงแค่นี้เองให้รู้สึกว่าเออบันมันแน่นมากขึ้นนะคะ คือจิ๊บจะอย่างที่บอกชอบ messy bun ก็คือให้มันมีส่วนแบบยุ่งยุ่งนิดนิดในในบันนะคะเพราะถ้าเรียบร้อยเกินไปไม่ชอบรู้สึกว่าเออมัน มันกลมอะหน้าเราก็กลมข้างบนก็กลมอะไรเงี้ยไม่ค่อยโอเค นะแค่นี้เอง ง่ายไหมตรงไหนที่ไม่สวยเราก็ใช้กิ๊บดำนะคะช่วย เนี่ยค่ะ ยัดเก็บเข้าไปโอเค แค่นี้เองทุกคน อย่าลืมนะเวลาทำก็คือดึงขึ้นไปให้สุดนะคะเก็บปลายแล้วก็บิดบิดบิดลงมาอยู่แล้วง่ายไหมเสร็จแล้วเราก็เอาผีเสื้อเนี่ยค่ะน่ารักน่ารักนะคะติดตามมุม ได้ เก๋นะทุกคน <laughs> ฮันนี่ชอบมากเลยตอนแรกก็แบบโอ้อยากจะได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ยอมซื้อสุดท้ายแล้วก็ได้ไปซื้อแล้วก็ลองทำคิดว่าเออทำง่ายก็เหมาะสำหรับคนที่ ผมที่ยาวประมาณบ่าคิดว่าบ่าโอเคนะสั้นกว่านี้ไม่ค่อยโอเคละประมาณบ่าจนเลยลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้การทำบันง่ายขึ้นไม่ถึงห้านาทีเลยเสร็จแล้วก็มาทำให้ดูนะคะก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมเนอะเดี๋ยวจะมีวิดีโออะไรต่อไปก็ติดตามกันนะคะขอบคุณที่ติดตามนะขอบคุณค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 모두 다 날 사랑해. 나는 beautiful girl.